มาแล้ว
เทพ
มินวรปัตรสวัสดีครับสวัสดีครับ130คนดูฝากเคาะหน้าจอเปิดการแจ้งเตือนพูดคุยกันนะครับ
ไอ้นี่มันสูงเกินเปล่า เขาน่าจะยิงระดับแล้วครับ ไม่ใช่ น้ำมันจะไหลยังไงอะเทพ ไอ้นี่มันสูงเกินเปล่าเนี่ย น้ำจะไหลเข้ายังไงอะ
สวัสดีครับพี่ดวงสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ
ฮะ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วขึ้นโครงหลังคาแล้วสวัสดีท่านสพี่ดวงสวัสดีครับผม พานุพงศ์
อะไรนี่ต้องปรับอ่ะ
สวัสดีครับ ขึ้นโครงหลังคาแล้วสูงมากและก็ใหญ่มาก เข้ากลุ่มยังไงเข้ากลุ่มไปจองลูกชุดไหนอะไรยังไงครับพี่257คนดูหวัดดีเช้านี้นะฮะหวัดดีครับวุฒิหวัดดีครับโอ้ยเมื่อคืน
เนี่ยต้องเจาะ
TikTok ใจดีเว้ย I love TikTok
ฟังเลย
บรรยากาศเดิมๆกลับมาคึกคักอีกแล้ว บรรยากาศเดิมๆกลับมามันก็สนุกนะทุกคนได้เข้าถึงสายพันธุ์โกเซมฟาร์มได้ง่ายนะเมื่อคืนนี่คนงบน้อยน้อยนี่โอ้โหตั้งแต่
บ้าออกมาไม่ได้
ตัวละ1,000 กว่าบาทนะฮะ จนถึงเมื่อคืนสูงสุดก็มีตัว 30,000 นะฮะถือว่าตามโจทย์พี่น้อง
เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
FC เลยนะครับอยากได้แบบไหนอะไรยังไงเข้ามาพูดคุยกันนะครับเมื่อคืนสนุกมาก6 ชั่วโมงรวดนะฮะสวัสดีท่านสพี่ดวงสวัสดีครับนัด
มาดูตะข่ายเนี่ย
มาแล้วตะข่ายมาแล้ว
ไอ้เหี้ยจอหลบแดดแล้ว
เมื่อคืนรับน้องใหม่สนุกมากเลยอ่ะ พดมันไหมพดเมื่อคืน
แข่งไก่
เราก็แข่งกัน เวลามารวมกันอย่างเงี้ยมันก็สนุกทำกับข้าวกินกันต้มข้าวต้มมีอะไรกินด้วยกันบรรยากาศมันอย่างที่พดเห็นแหละ
เนี่ยดูว่า แต่ตะข่ายแบบนี้ดีไหม
ดีครับลูกพี่
เข้าไม่ได้ไงแบบนี้
เข้าไม่ได้แน่นอนครับ
ได้ไหม
เข้าไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรื่องหลัง
เดี๋ยว
สวัสดีลูกพี่พี่ดวงสวัสดีครับจอย
ใช่ไง
โอ้โหมาตรฐานครับลูกพี่ใช้คำว่ามาตรฐานนะฮะคือพี่น้องครับถ้าไก่ตัวไหนบินข้ามไปได้แสดงว่านั้นแข็งแรงมากแต่เราไม่ได้ปล่อยให้มันออกไปเลยเราก็ต้องไปตามจับกลับมาครับ
ถ้าข้ามไปต้องเชือดนี่ต้องยิงไหมเนี่ย
นะฮะ
ยิงครับยิงครับล็อกไปเฉยๆก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ
ไล่ล็อกไปเดี๋ยว
361คนดูฝากเคาะหน้าจอด้วย
ไอ้นั่นยังไม่ตัดอ่ะ
นะ
ประตู
ของประตูยังครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้มาก่อนนี่ก่อนจะได้ปิดไล่
200ตัวสบายสบาย ไก่แข็งแรงสมบูรณ์แน่นอนนะฮะ
ก็เดี๋ยวทำตะข่ายไปนู่นเลยไปหาของเก่านู่นเลย
ใช่ฮะ เมื่อคืนจบตอนไหนเมื่อคืนก็ตี 3หน่อยๆแล้วก็นั่งกินข้าวต้มกันเสร็จก็จัดเก็บไก่ก็ประมาณตี 4หน่อยๆครับกลับบ้านนะฮะ
ไอ้เนทที่ปล่อยหมอแม่แบบนี้
สวัสดีครับท่านสพี่ดวงครับเมื่อคืนผมตี 1ตี 2พี่ดวงยังไลฟ์อยู่เลยนะ
ไก่สาว ฮะ
ถ้าผลิตเยอะก็สบายเลย
ไปใส่เอียนอยู่ดอกวัน
เดี๋ยวจะทำแบบนี้อีก20
อาทิตย์
โล
โหเหมาะครับลูกพี่
ใส่เอียนมาขัวอยู่
จอด
ครับพี่
พี่พศตื่นแล้วพี่พศตื่นเช้าครับตื่นเช้านะฮะ
เหมือนเอาเบ็ดนี่นะจ๊ะเอาหมูมักหมูไปใส่
ใหญ่ไหม
แต่มันหู ใส่
นี่ลงเรือละเท่าไหร่ได้เนี่ยแสนหนึ่งได้ไหม
ใส่ขึ้นเบ็ดนี่แหละเป็นฟอร์มเป็นเบ็ดขั้นไปนั่น
ไม่น่าอยู่ เล็กก็ไม่พอ
ไปใส่ห่วยห่วยได้
ฮะ
เล็กก็ไม่พอแล้ว
มันหลายก็ไปใส่
200,000ได้ไหม
หลายดีได้อีกห่วยนึง
ไม่รู้ครับ
พอได้อยู่
ต้อมเมืองลิงสวัสดีครับหมอนุสวัสดี
ไม่ได้กินโดนนะ แพงอยู่เด้เนาะเอียนอยู่เลย
เดี๋ยวเราจะม
เทตะข่ายอีกนะเทปูนอีก
เทปูนอีก
นี่
ไก่ให้พี่น้องได้แบ่งได้ขายแบบนี้อีกหลายชุดครับ
มันสิ อย่าหายากอยู่เด้เนาะ
ใครที่บอกว่าไม่เคยเห็นจับลูกตัวนี้ขึ้นมาขายลูก มาแบ่งนะ
ส่วนมากเขาเจ้าก็ใส่บั้ง
1.6 ล้านได้ไหมทำได้ไหม4
บ่มีบั้ง
โลงนะ1.5 ล้านประมาณ
ใกล้เคียง แต่ว่าปูนนะตีไปเลย ประมาณแสนนิดๆสี่ล็อกอะ
เหล็กมันเยอะ
เหล็กเยอะ
เหล็กเยอะมีแต่เหล็กครับ
ลงเรือน
โรงเรือนทำด้วยเหล็กทั้งนั้นนะฮะ
พายเยอะพายไม่น้อย
โรงเรือนที่จริงจะทำด้วยไม้นะกลัวช่างเจี๊ยบแทะหมดนะครับ
วันหน้าไม่มีแล้ว อ่ะแล้วเนี่ยไม่ได้ยิงยึดไว้เหรอ
ยึดไอ้นี่ล็อกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็กลับ
ลอนนี่ยังเปิดผสมอยู่ไหมไปเปิดที่ไหนล่ะพี่นะฮะลอนนี่มันไปนานแล้วครับนะฮะ
เป็นอาหารปลาติ
สวัสดีครับจ้า เปียสวัสดีครับ
แล้วไม่ไปฮุนเซนล่ะไม่ด่าฮุนเซนเลยวันนี้
ตั้มตัว
ไม่ด่าภูมิธรรมล่ะ ฝนตกน้ำจะไหลไปทางไหนเนี่ยเทพ
เนี่ยครับมันก็จะไปเนี่ยตอนนี้มัน
อ๋อ
แรงครับมันจะไปนี่หมดเลยมันไปรวม
เพราะว่าตรงนี้จะลาดไปอย่างงี้ใช่
ตรงนี้มันสูงไง
เราต้องทำร่องน้ำนะ
ได้ก็เดี๋ยวก็ทำร่องน้ำ
ทำมาสัก2 ห้อง 3 ห้อง
ทำยาเจาะให้มันลงร่องให้รางน้ำ
เรื่องสุดยอดนอนกี่โมงฮะสวัสดีครับเคสัน
ไม่ดี
เนี่ยทำมาถึงตรงเนี้ย2 ห้องครึ่งอะ
สวัสดีครับพี่อรุณระยองพี่ดวงสวัสดีท่านสพี่ดวงสวัสดีครับ
ให้เวลานั้นมันรัดให้มันมีที่ลงไป
ณัฐพล
แต่ตรงนี้มันไหลลงหมดแล้วเพราะมันตรงนี้ต่ำเยอะ
ก้อนเดียวก็พอมั้ง
นี่
ก็เตรียมสถานที่
ร่วงไง
ไผ่แตกกอแล้วเนี่ย
ก้อนเดียวก็ไหลออก
ส่วนมากมันมีหญ้าอิหยังต้นอิหยังมันงอกขึ้นมา
อาจจะ ทำเป็นนี่ เป็นคลอง
ไม่ต้องแปลกใจนะฮะลูกพี่ดูทุกวันทุกวันเพราะว่าต้องดูความคืบหน้าทุกวันนะฮะ
หญ้า ต้นหญ้าอิหยัง
นี่ต้องมีมาใส่ปะ
เร่งผลิต เร่งให้เสร็จนะครับ
มันเรื่อยอยู่แล้วไง
เป็นไม่เตรียม
ไก่เนี่ยพร้อมที่จะมาประจำการแล้วครับนะฮะเดี๋ยวได้ดูแน่นอน
นะ
ตัวเมียลูกทันใจเริ่ม50เท่าครับโกโก้นะฮะอดปองมั่งครับขอบคุณครับนะฮะสวัสดีครับพี่ดวง
ใส่
คือกบตีกอบนี่
ท่านสวัสดีครับผม
เสมอ ประเด็นนี้มันเหลือเยอะ
ดินไม่เสมอเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเทปูนละมั้ง ต้องเทด้วยแหละ
ไม่ได้ทีเดี๋ยวได้ปัก
เทแล้วก็ให้มันไหล
หลายมันจวนต้นมันบ่
ให้ไหลให้น้ำมันไหล
มันไงนำ
นี่ก็ปรับดินเรียบร้อยแล้วแต่ตรงนี้ลาดปูนนะลูกพี่บอกว่าลาดปูนจะได้เก็บกวาด
หญ้ามันกินเนาะ หญ้าสารอาหารเบิด
มูลไก่ได้นะฮะ ลูกสตางค์ที่วิ่ง
3 วัน
เล่น แบ่งตอนไหนครับ
พอลูกพี่
ไม่ได้แบ่งครับวุฒินะฮะสวัสดีครับผมน้ำท่วมไหมครับพี่ดวงสมพงษ์สวัสดีครับ
ยังให้อาทิตย์ฟ้าจองแค่3 วัน
น้ำไม่ท่วม
นะ
ฮะ
ลูกพี่บอกว่าอาทิตย์ฟ้ายังพอได้นะ
ครับ
เดี๋ยว
จอนเอา3 วัน
3 วัน
เราพักใจ
ต้นย่างแพง
เร็วกว่าลูกพี่
มาปล่อยแล้ว4 เดือน
มึงเสกเอาเลยมาจอนไม่เทพบอก
ต้นแพง
ขอบคุณมากครับพี่ดวงขอบคุณครับนะฮะ
มันบ่ใหญ่นะมันบ่ถูกน้ำ
เฉพาะเทปูนก็3 วันแล้ว
380 คนดูฝากเข้าหน้าจอเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะครับมาพูดคุยกันนะครับเมื่อคืนคาก็มาเอาไก่ที่นี่นะครับไปแบ่งปันให้พี่น้อง FC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกตัวไหนยังไงนะฮะเล็กแบ่งตามเล็กโตแบ่งตามโตนะฮะมาตรฐานแบ่งตามมาตรฐานเกรดก็ประมาณนี้ครับ
ไม่หรอก มัน
ดูในไลฟ์สดอ่ะอย่างน้อยอ่ะนะฮะถ้ามีช่องทางให้ดูเราได้เลือกไก่
ยาก ให้กินที่อะไรเลยมันไม่ได้
เราได้เลือกเล่นเราได้เลือกดูชอบสีไหนอะไรยังไง
แต่ต้องกินยาก
มันได้ลูกเด็ดบ่
โหดร้ายหน่อย
หลายหน่อยแต่ว่า
มารวม
ต้องใช้ถุงเลยครับ
พวกนั้นมันก็ไม่ไข
กินอยู่แค่นั้นแหละครับ
ทางนู้นนะ นอกจากพี่เนสจับมาโอ้โหตัว
ก็คือเดือดคือว่าได้เด้อ
ตรงนี้พื้นที่กี่ไร่ 29 ไร่ครับตรงนี้พื้นที่ 29 ไร่นะฮะ
เรื่องการให้อาหาร มา ไม่ พี่จอนพี่จะอย่างนี้พี่อยากจะ อด โม่อาหารเองนะ
อัดเม็ด
อัดเม็ด
มันทำได้พี่แต่ว่าเรื่องวัตถุดิบมันจะไม่ถูก ตัวอย่าง
ไม่ใช่หมายถึงว่า อย่างนี้ไอ้ส่วนอาหารที่ว่าเราเอามาเติม
ไลฟ์สดเวลาไหนบ้างต้องดูครับตอนเย็นๆแน่นอนอย่างนอนแล้วครับผมนะฮะนอนไปน้อยหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจัดส่งไก่เสร็จก็อาจจะ
แต่ว่า โพดอย่างเงี้ย รับมาบด อัดกระลำอะไรเงี้ย
พักผ่อนตอนเย็นนะฮะแล้วเจอกันช่วง 2-3 ทุ่มอีกประมาณนี้นะฮะ
จะให้เป็นอาหารเม็ดอะ คือ
กำหนดเวลาการทำงานผม
ตอนไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาจะเรียกกันแพง คือเราคุมคุณภาพไม่ได้ ข้าวโพดบางทีเลือกกินเขาจะไปเลือกกินข้าวโพดเลือกกินแต่ถ้าเป็นอาหารที่อัดเม็ดเองเนี่ย
เป็นเม็ดเลย
เราตั้ง ทีเนี้ยเรามีทีมงานเดี๋ยวกูเอาไอ้ชุดแพะ มาทำอาหารอย่างเดียวเลยวันหนึ่งกี่กิโล
มันมีเครื่อง
เดี๋ยวเราซื้อเครื่องอัด
มันมีเครื่องไอเนี้ยมันมีเครื่องที่ว่ามันมีเครื่องเทแล้วอัดมาเป็นเม็ด
ไม่อยาก
แล้วทีเนี้ย
เอาหญ้าใส่
อะไรถูก หญ้าเราก็ตัดใส่ได้
หญ้าเปลือกไข่พวกเนี้ย
เปลือกหอยเปลือกอะไร
เมื่อคืนประมูลมันมากนะจะหลับก่อนนะ
ใส่ แต่พอเรามันโม่ปุ๊บออกมาปุ๊บมันจะมาเป็นเม็ด
เราโม่ก่อน โม่
ไอ้ถ้าเครื่องไม่จำเป็นต้องโม่ละเอียดเลยนะครับเอาใส่แบบนั้นมา
กูเข้าใจไงแต่ว่าถ้ามึงใส่อย่างนั้นอ่ะมันจะต้องมีเครื่องคลุกเครื่องนึงก่อน
ใช่ครับ
ถูกป่ะแล้วก็มาถึงเป็นเครื่องอัดเม็ด
ตัดใส่
เนี่ยเดี๋ยวลองดูดิ แล้วก็ใช้คนงาน2 คนพอโม่อาหาร
สวัสดีลูกพี่พี่ดวงสวัสดีเบสโชคสิริชัย98ครับสวัสดีครับพี่ปอนมังกรหลับสวัสดีครับผม
วันละกี่ตัน ใช้ในแต่ละฟาร์มเนี่ย
คือไม่มีเครื่องโม่อัด
ใช้ในแต่ละฟาร์มเนี่ย ใช้เท่าไหร่
แต่เห็นที่ว่าเครื่องอัดโม่อัดเม็ดแล้วมันเครื่องไม่ใหญ่ ว่ามันลง
แต่ว่ามันต้องใช้เครื่องใหญ่เพราะมัน
อันนี้
อัดว่าวัน
แดดไม่ค่อยร้อนครับเช้านี้ฮะสวัสดีพี่ดวงนะครับสวัสดีครับผม
ตัน โม่วันละเป็นตันนะ แล้วโม่แบบสดใหม่ทุกวัน
นอนบ้างเปล่าพี่เมื่อคืนสนุกมากครับขอบคุณครับนะ
เม็ดอย่างเดียว
ฟิวธีรพัฒน์สวัสดีครับ
ใช่ก็คืออาหารเม็ดมันก็คือข้าวเปลือกข้าวโพดนั่นแหละ
ก็คือบรรยากาศเดิมๆนะ
แต่ว่าเราเอามาอัด
ฮะอยากไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันให้พี่น้องได้เลือกอย่างน้อยฮะ
เราใส่หญ้าไปด้วยแล้วใส่
เอามาผสมให้
มีสายพันธุ์ให้พี่น้องได้จับ
เอามาผสม ลองคิดสูตรของเรา
ต้องได้แล้วก็เลือกสรรได้นะฮะ
แล้วส่วน
ทุกคนมีโอกาสได้เลือกครับแล้วก็เอาไปเพาะไปพัฒนานะ
รู้เบทาโก ที่จะให้เพราะว่า
หลวงพี่ขอเป็น FC ตลอดไปขอบคุณครับหลวงพี่สวัสดีพี่ดวงสวัสดีครับ
เข้าใจป่ะแต่ว่าเหมือนกับ ให้ข้าวโพดข้าวเปลือกมันเนี่ย
นี่มัน
บางทีมันกินมั่งไม่กินมั่ง
กินเม็ดเดียวมาได้ทั้งข้าวโพดได้ทั้งข้าวได้หญ้าพร้อมเลย
ถูก มันก็จะ ถูกลงไปอีกเพราะเดี๋ยวเราต้องไปเกี่ยวหญ้าลงไป
เก่ง JK ฟาร์มสวัสดีครับเก่ง JK ฟาร์มสวัสดีครับ
หญ้ามาโม่ไปด้วย แล้วหมายถึงว่า โม่เนี่ยให้โม่เช้า กินเย็น
ต้องให้จบ
เพราะมันอาหาร
โม่เย็นกินเช้า